สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ 23 สิงหาคม 2564 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,582.07 จุด บวกเพิ่มขึ้นมาถึง 28.89 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 1.86% มูลค่าการซื้อขายวันนี้มากถึง 110,000 ล้านบาทเศษ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้ก็เป็นการปรับเพิ่มขึ้นได้แรงตลอดทั้งวันเลยนะครับ ก็ ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นแรงหนุนจากจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ที่ลดลงมาอยู่ที่ 17,491 ราย ซึ่งก็ทำให้นักลงทุนนั้นก็คาดการณ์กันว่ามีโอกาสที่จะมีการผ่อนคลายล็อกดาวน์กันในเดือนหน้าเป็นต้นไป ขณะที่ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์วันนี้ก็รายงานตัวเลขส่งออกของเดือนกรกฎาคมก็ปรากฏว่ายังคงขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง 20.27% แล้วก็กระทรวงพาณิชย์เองก็คาดการณ์ว่ายอดส่งออกในปีนี้ก็น่าจะสามารถทำได้ตามเป้าก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่หนุนให้ตลาดหุ้นวันนี้มีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมาได้ค่อนข้างแรง ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับขึ้นในแดนบวกได้เช่นกันซึ่งนักลงทุนเองก็ยังจับตาการประชุมประจำปีของเฟดที่แจ็คสันโฮลในวันที่ 26-28 สิงหาคมนี้ โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็คือ กลุ่มธนาคาร พลังงาน ค้าปลีก การเงิน ขนส่ง อสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้ก็คือกลุ่ม ICT โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ ก็ นำมาโดยทางด้านของกลุ่มธนาคารพาณิชย์วันนี้ปรับเพิ่มกันขึ้นมาได้ แทบจะทั้งกลุ่มเลย ก็ไล่ไปตั้งแต่ KBank บวกขึ้นมา 8.76% BBL บวกขึ้นมา 8.17% CIMB วันนี้บวกขึ้นมาได้ 8% SCB บวกขึ้นมา 6.33% TTB บวกขึ้นมาได้ 5.05% KTB บวกขึ้นมา 4.81% แล้วก็ BAY บวกขึ้นมา 4.39% โดยกลุ่ม ธนาคารพาณิชย์ก็ได้ sentiment เชิงบวกจากการที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นมีการออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้เพิ่มเติม ส่วนทางด้านของ AEON วันนี้บวกขึ้นมา 7.52% KTC บวกขึ้นมา 8.40% สวัสด์บวกขึ้นมา 4.44% MTC บวกขึ้นมา 4.12% ASAP บวกขึ้นมา 7.02% แล้วก็แบมบวกขึ้นมา 4.05% ก็เช่นเดียวกับทางด้านของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็คือได้อานิสงส์จากการที่ทางด้านของแบงก์ชาตินั้นออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ซึ่งก็จะทำให้มีการผ่อนผันการจัดชั้นหนี้แล้วก็การกันสำรองซึ่งก็ช่วยลดการตั้งสำรองหนี้ของสถาบันการเงินต่างๆได้ ส่วนทางด้านของหุ้นในกลุ่มค้าปลีกวันนี้ก็หลายหุ้นมีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น CRC บวกขึ้นมา 3.82% RSP บวกขึ้นมา 4% IT บวกขึ้นมา 12.50% ILM บวกขึ้นมา 5.84% CPO บวกขึ้นมา 5.17% แล้วก็ BJC บวกขึ้นมา 3.62% อันนี้ก็ได้อานิสงส์จากจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงแล้วก็มีลุ้นที่จะปลดล็อกดาวน์แล้วก็อาจจะมีการเปิดเมืองแล้วก็เปิดห้างกันได้เต็มรูปแบบในช่วงของเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ส่วนทางด้านของหุ้นโรงแรมอย่างเซ็นเทลก็บวกขึ้นมา 6.20% เอราวัณบวกขึ้นมา 4% อันนี้ก็เหตุผลเดียวกับทางด้านของกลุ่มค้าปลีกที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ ส่วนทางด้านของ BEC วันนี้บวกขึ้นมา 7.02% ก็คาดการณ์ว่าในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ผลประกอบการเองจะดีขึ้นแล้วก็เม็ดเงินโฆษณาก็จะมีการฟื้นตัวก็ส่งผลให้ปี 64 นี้ผลประกอบการกลับมา turnaround ได้ ทางด้านหุ้นรับเหมาก่อสร้างก็มีทางด้านของ NWR บวกขึ้นมา 9.09% STEC บวกขึ้นมา 5.60% UNIQ บวกขึ้นมา 3.10% ก็มีประเด็นเรื่องของการประมูลทางด่วนแล้วก็โครงการรถไฟฟ้าที่มีการทยอยประมูลกันออกมาอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางด้านของ VPO วันนี้ราคายังขึ้นแรงต่อเนื่องบวกขึ้นมาอีก 5.81% ก็ในช่วงที่ผ่านมานั้น ราคาปาล์มก็ขึ้นทำสถิติสูงสุดในรอบกว่า 13 ปีด้วยกัน ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ ก็มีทางด้านของหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลอย่าง CHG ติดลบไป 3.59% BCH ติดลบไป 2.15% VIH ติดลบไป 2.63% แล้วก็ LPH ติดลบไป 2.38% ก็น่าจะเป็นเรื่องของแรงขายกันลงมาหลังจากจำนวนผู้ติดเชื้อนั้นเริ่มลดลงมานั่นเอง ส่วนวันนี้ก็มีหุ้นหลายหุ้นที่ขึ้นเครื่องหมาย XD แล้วก็ราคาก็เกิด dilution effect กัน อย่างเช่นทางด้านของ TU วันนี้ราคาหุ้นลงไป 5.66% ก็วันนี้ขึ้นเครื่องหมาย XD ที่ 45 สตางค์ แต่ว่าวันนี้เนี่ยราคาหุ้นลงไปบาท 20 สตางค์ ส่วน STA ราคาหุ้นลงไป 4.35% โดยวันนี้ขึ้น XD ที่ราคาหุ้นละบาท 25 สตางค์ แต่ว่าราคาหุ้นนั้นลงไปบาท 75 สตางค์ STGT วันนี้ราคาหุ้นลงไป 3.25% วันนี้ขึ้น XD ราคาหุ้นละบาท 25 สตางค์ แต่ว่าแล้วก็ราคาหุ้นนั้นก็ลงไปบาท1บาท 25 สตางค์ ก็คือเท่ากับเงินปันผลที่ได้รับ ส่วน RJH วันนี้ราคาหุ้นลงไป 7.04% วันนี้ขึ้นเครื่องหมาย XD ที่หุ้นละ 40 สตางค์ แต่ว่าราคาหุ้นลงมาค่อนข้างหนัก ติดลบไป2บาท 50 สตางค์ แล้วก็ KCE วันนี้ขึ้นเครื่องหมาย XD หุ้นละ 60 สตางค์ แต่ว่าราคาหุ้นวันนี้ลงไป4บาท 25 สตางค์นั่นเอง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ